อ่ะถ้าข้อมูลมันจะน้อยทั้งสองเรื่องอย่างเงี้ยทำรวมกันแม่งเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ เอ๊ะหรือจะเป็นประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนดีนะครับผมพอดีผมจะเอา2เรื่องเนี้ยมาคุยปนกันนะครับด้วยประเด็นที่ว่าเทพสายฟ้าเทพน้ำแล้วก็เทพลมนะครับคือผมจะบอกว่าผมได้รับ request ตอนทำไอ้จักรวาลการ์ดยูกิโอนะว่าแบบพี่ครับอยากให้ทำเกี่ยวกับพวก Gate Guardian บ้างครับไอ้ Gate Guardian ก็คือเป็นร่างรวมของไอ้3เทพมารสายฟ้ามารน้ำมารลมอะไรพวกนี้นะซึ่งจะบอกว่าทำได้ครับผมแต่ว่าคลิปมันจะจบภายในไม่กี่นาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสั้นเกินไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าข้อมูลมันน้อยแล้วผมก็พยายามหาทางนะมันก็มีหลายคลิปที่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยบางทีตัวมันน้อยแต่ว่าผมก็หาประเด็นหาทางให้ต่อยอดให้คลิปมันทำแบบได้ประมาณนึงนะแบบไม่สั้นจนเกินไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเคยคิดไว้ตอนดิจิมอนนะครับก็คือว่ามันมีเทพสายฟ้าเทพน้ำแล้วก็เทพลมเหมือนกันเลยครับผมแล้วมันก็มีเหมือนกับเป็นร่างรวมของไอ้3ตัวนี้ด้วยแล้วข้อมูลของดิจิมอนเนี่ยคือน้อยไม่ต่างกันเลยครับก็คือพูดได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกะเกณฑ์เอาว่าทำของยูกิที่เป็นเทพ3อันนี้แล้วก็ร่างรวมของเขาเนี่ยประมาณนึงแล้วก็ของดิจิมอนร่างรวม3เทพนั้นก็อีกประมาณนึงก็น่าจะได้ประเด็นพูดคุยอันนึงที่มันดูเป็นรูปเป็นร่างหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ขอเอาประเด็นของเทพมารสายฟ้าเทพน้ำเทพลมอะไรพวกนี้แล้วก็ร่างรวมของพวกเขาจากยูกิโอแล้วก็จากดิจิมอนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับในเชิงของยูกิโอก็เรื่องคุยไม่เยอะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้แล้วก็ในเรื่องของดิจิมอนประเด็นก็ไม่เยอะเหมือนกันครับไอ้พวก3ตัวนั้นมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มันแบบโดดเด่นเกินกว่าที่แบบจะคุยกันได้ยาวนะและเนื่องจากประเด็นของคลิปนี้นะครับมันเกิดจากการที่ท่านผู้ชมขอไอ้ Gate Guardian มาแต่ว่าของดิจิมอนเนี่ยไม่มีใครขอเลยผมเอามาเสริมให้เป็น content รวมกับของยูกิโอซะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขอพูดถึงเรื่องของยูกิโอก่อนละกันนะครับเกี่ยวกับไอ้พวก3เทพแล้วก็ร่างรวมของพวกเขานะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับตัวนี้คือเทพมารสายฟ้าซันก้าครับเทพมารสายฟ้าซันก้าเป็น monster effect ธาตุแสงเผ่าสายฟ้าเลเวล7พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 2,200 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่าใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งมันถูกโจมตีเราจะสามารถทำให้พลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่โจมตีเข้ามานั้นเป็นศูนย์ได้ในช่วง damage step ครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับสามารถใช้งานได้ตอนที่ซันก้าอยู่บน field ได้เพียงครั้งเดียวนะครับไม่ใช่ turn ละครั้งนะมันลงมาครั้งหนึ่งปุ๊บใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ถ้าหากว่ามีเหตุให้มันต้องออกจาก field ไปกลับขึ้นมือหรือแบบกลับมาจากสุสานอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับก็น่าจะเป็นเทพมารสายฟ้าในใจของใครหลายๆคนนะเพราะว่าดูแล้วใน3ตัวนี้ผมชอบไอ้ตัวนี้ที่สุดแล้วนะตัวต่อไปนะครับผมเทพมารน้ำซูก้าครับเทพมารน้ำซูก้าเป็น monster effect ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวล7พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,400 ครับผมซึ่งชื่อภาษาญี่ปุ่นมันซูก้านะครับผมออกเสียงผิดนิดเดียวปุ๊บกลายเป็นน้ำตาลทันทีนะครับแต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันเท่ดีนะครับซุยจินนะก็คือเป็นแบบเทพน้ำอะไรประมาณนั้นนะซึ่งไอตัวนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็จะเหมือนกับไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับก็คือใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีมาช่วง damage step นั้นทำให้พลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่โจมตีเข้ามาเป็นศูนย์แล้วก็เอฟเฟกนี้สามารถใช้งานได้ตราบเท่าที่ซูก้าอยู่บน field ได้แค่ครั้งเดียวครับผมถ้าจะใช้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องออกจาก field ไปก่อนนั่นเองเนาะตัวต่อไปเทพมารลมฟูก้าครับเทพมารลมฟูก้าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าจอมเวทเลเวล 7 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 2,200 ครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์เหมือนกับไอ้2ตัวเมื่อกี้เลยครับผมอ่ะทวนให้ฟังกันคืออะไรครับคือในช่วง damage step ที่อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีมาใน turn ของเขานั้นเราสามารถทำให้พลังโจมตีของมอนสเตอร์1ตัวนั้นกลายเป็นศูนย์แล้วก็เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ตอนที่ฟูก้าอยู่บน field ได้เพียงครั้งเดียวครับผมเรียกว่าเอฟเฟกต์เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับผมเหมือนกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้าจะทำคลิป Gate Guardian นะครับก็คือพูดถึงไอ้3ตัวเนี้ยมันก็จะมีประเด็นคุยได้น้อยมากๆเพราะว่าความสามารถของพวกมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในเชิงของการเล่นเกมก็โอเคอยู่นะเวลาเราไปเล่นจริงเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ในของภาค Duel Monster ที่เราได้ดูกันว่าไอพี่น้องเขาวงกตมันมีการใช้พวกไอ้3เทพนี้นะครับแล้วก็รวมร่างกันนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีการใช้งานเอฟเฟกต์คล้ายๆแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะพลิกแพลงไปจากของจริงนะครับเมื่อเป็นอนิเมะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจตรงกันว่ามันมีเอฟเฟกต์กันน้อยแล้วก็แบบว่าเรียบง่ายกันแบบนี้เลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าทำคลิปได้ค่อนข้างยากนะครับทีนี้พูดถึงไอพี่น้องเขาวงกตเมื่อกี้แล้วนะครับแล้วก็บอกไปแล้วว่ามันมีการใช้3เทพนี้มันก็จะมีการรวมตัวกันกลายเป็นมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Gate Guardian ครับ Gate Guardian เนี่ยถ้านับบทในอนิเมะก็คือมันเป็นผู้คุ้มครองประตูเขาวงกตใช่ไหมของพี่น้องแต่ว่าในเชิงของเกมตอนที่ผมเล่นสมัยของ PS1 เนี่ยไอตัวนี้ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่ทรงพลังมากๆเนาะเพราะว่าถ้าเทียบแล้วเป็นอันดับ2รองจาก Ultimate เท่านั้นเองนะตัวของ Gate Guardian นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 11 พลังโจมตี 3,750 ป้องกัน 3,400 ครับดูทุกอย่างทรงพลังหมดเลยครับแต่แปลกใจนิดนึงมันเป็นเผ่านักรบนะ <laughs> นะครับแต่ว่าไอตัวนี้นะครับคือที่จริงแล้วเนี่ยมันถือว่าทรงพลังนะครับแล้วก็วิธีการอัญเชิญของมันเนี่ยเราไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับวิธีการอัญเชิญนะครับทุกคนฟังให้ดีนะ เราจะต้องมีเทพ3ตัวเมื่อกี้นะครับก็คือซันก้าฟูก้าแล้วก็ซูก้านะครับ3ตัวนั้นต้องอยู่บน field ของเราและเราต้อง release อย่างละตัวเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษครับแค่พูดถึงประเด็นนี้ปุ๊บสรุปให้ได้ง่ายๆเลยครับว่าไอ Gate Guardian ทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่มอนสเตอร์ที่น่าเล่นอีกต่อไปแล้วครับคือถ้าเกิดว่า release ไอ้3ตัวเมื่อกี้จากบนมือได้อันเนี้ยจะมีเสน่ห์นิดนึงนะครับเหมือนกับพวกอัศวินแม่เหล็กใช่ไหมแต่ว่าไอ้3ตัวนั้นต้องอยู่บน field แล้ว release ครับผมถามว่าถ้าเล่นเกมทุกวันเนี้ยใครมันจะยอมให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวล7ออกมาแบบ release อัญเชิญธรรมดาด้วยนะครับ release อัญเชิญธรรมดาลงมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวเอ้ยครบ3ตัวปุ๊บอัญเชิญ Gate Guardian ได้ปั๊บ แล้วการอัญเชิญทุกคนดูการ์ดมันครับการ์ดมันเป็น Monster Effect นะครับหมายความว่ามันไม่ได้อยู่ใน Extra Deck ไม่สามารถอัญเชิญแบบเป็น Monster Fusion ลงมาได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการอัญเชิญไม่ค่อยจะง่ายเท่าไหร่นะครับผมไม่แน่ใจว่ายุคนี้ยังมีใครเล่นอยู่หรือเปล่านะแต่สำหรับตัวผมให้ประเมินจากตรงนี้เลยผมว่าไม่มีใครใส่แล้วล่ะครับไอเกตการเดียนนะทุกวันนี้ถ้ามองในมุมผมก็คือเหมือนกับตกกระป๋องไปแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นมุมของยูกิโอนะครับผมการยูกิก็คือจะมีเทพมารสายฟ้าลมน้ำตามนี้เลยนะครับแล้วก็รวมร่างกันกลายเป็นเกตการเดียนเข้าใจง่ายดีไหมครับผมทีนี้เดี๋ยวมันจะเป็นฝั่งของดิจิมอนบ้างครับผมดิจิมอนเนี่ยก็คือจะมีคล้ายๆอย่างนี้เลยครับผมมี3ตัวนะครับสายฟ้าน้ำลมเหมือนกันเป๊ะเลยนะแล้วก็ไอ้3ตัวนั้นมารวมตัวกันกลายเป็นดิจิมอนอีก1ตัวได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งดิจิมอนว่าจะมีประเด็นอะไรพูดคุยกันได้บ้างนะครับเกริ่นตรงนี้นิดนึงนะครับไอ้3ตัวเนี้ยมันเป็นดิจิมอนที่ผมยังหาร่างพัฒนาจริงๆของมันไม่ได้ด้วยนะจะทำสายพัฒนาของพวกนี้ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอาข้อมูลของพวกมันมาคุยให้ฟังกันตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลของพวกมันก็ย้ำนะว่าสั้นจริงๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเริ่มที่ตัวแรกนะครับคือไรจินมอนครับไรจินมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับผมซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นดิจิมอนไซบอร์กที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากข้อมูลของตำนานเทพฝั่งตะวันออกนะครับผมซึ่งก็เป็นตำนานพวกเทพสายฟ้าอะไรพวกนี้ในของญี่ปุ่นนั่นแหละนะมันเป็นดิจิมอนที่ถนัดเรื่องการต่อสู้ระยะใกล้นะครับผมสามารถใช้เทคนิคในการต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าถ้าดูจากมือของมันนะครับผมมันจะมีการเอาพลังของ Blitz Arm ของ Justimon นะครับมาใช้แล้วก็เขาก็สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับผมสามารถต่อยศัตรูได้และเวลาต่อยก็คือจะมีพลังสายฟ้าออกมาจากหมัด Blitz Arm นี้ด้วยในส่วนของชื่อท่าไม้ตายที่เป็นท่าต่อยก็ Blitz Arm ตรงๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้พลังงานสายฟ้าที่อยู่ในร่างกายของเขาโจมตีออกมาผ่านแขน Blitz Arm อันนี้ของเขานะครับมันจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Elec Kugel ครับซึ่ง Elec Kugel นะครับก็จะเป็นการพ่นสายฟ้าออกจากแขนทั้งสองของเขานะครับซึ่งก็จะมีอำนาจการทำลายล้างที่ค่อนข้างกว้างไม่ได้ว่าโจมตีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวแต่โจมตีรอบตัวนั่นเองนะครับผมเป็นไงครับตัวไรจินมอนดูมีความต่างกับซันก้าไหมที่เป็นแบบว่าเทพสายฟ้าของฝั่งยูกิโอนะครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นซุยจินมอนครับซุยจินมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบ machine ประเภท Data นะครับซึ่งซุยจินมอนเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดชอบเพราะอะไรครับผมมันมีการใช้มูเกนแคนนอนครับ มูเกนแคนนอนด้านหลังของเขาเนี่ยของซุยจินมอนนะครับอันนี้เป็นของมูเกนรามอนเลยครับผมเพราะว่าท่าไม้ตายของตัวซุยจินมอนก็คือจะเป็นมูเกนแคนนอนนะแล้วก็อีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น Accel Arm ครับ Accel Arm เนี่ยก็เป็นแขนที่ตัวของ Justimon ก็มีเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าตัวเนี้ยมี part ของตัวมูเกนดรามอนแล้วก็ part ของ Justimon อยู่กับตัวของมันเลยนะครับผมซึ่งในการต่อสู้ของมันนะครับถ้าเราดูจากรูปร่างของมันซุยจินมอนจะเป็นดิจิมอนที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างช้านะครับแต่ว่ามีพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สามารถโจมตีทั้งระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้ได้นะครับจากอาวุธหรือ part ทั้ง2อันที่ดิจิมอนอีกตัวหนึ่งก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนใหญ่หรือจะเป็นการใช้ Accel Arm ในการขยี้ศัตรูนั่นเองครับซึ่งท่าไม้ตายก็ชัดๆนะครับผมคือเป็นการใช้แขน Accel Arm ในการบดขยี้ศัตรูได้แล้วก็ใช้มุเกนแคนนอนในการโจมตีศัตรูครับซึ่งอันนี้ต่างจากตัวไรจินมอนที่ว่ามันมีแขนที่เหมือนกับตัวจัสติมอนใช่ไหมแต่ว่า มันก็มีท่าไม้ตายสายฟ้าประจำตัวของมันเองด้วยนะครับแต่ว่าซุยจินมอนอย่างที่1คือแบบสีของมันก็ไม่น่าจะเป็นน้ำเลยนะแล้วก็ท่าไม้ตายที่เป็นแบบแนวน้ำอย่างเงี้ยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าชื่อซุยจินมอนเนี่ยเป็นเทพน้ำได้ยังไงนะต่อไปฟูจินมอนครับผมฟูจินมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทวัคซีนนะครับไอตัวนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยก็มีแขนที่เหมือนกับตัวจัสติมอนอยู่เหมือนกันนะครับแขนอันนี้ก็คือจะเป็น Critical Arm นั่นเองนะครับก็คือใช้เป็นในการสร้างดาบเลเซอร์ได้นะครับมันเป็นดิจิมอนไซบอร์กที่ก็มีการดึงข้อมูลจากเทพลมของฝั่งตะวันออกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวซุยจินมอนเมื่อกี้ไม่ได้มีการบอกนะว่าดึงข้อมูลของเทพน้ำมานะครับอันนี้ข้อมูลที่ยังไม่ชัวร์ผมก็ยังขอไม่พูดถึงก่อนละกันนะแต่ว่าฟูจินมอนกับไรจินมอนอันนี้ชัดเจนครับผมคือเอาข้อมูลของเทพลมกับเทพสายฟ้ามานะซึ่งดูจากลักษณะร่างกายของเขาแล้วนะครับเขาก็เป็นดิจิมอนที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วมากกว่าไอ้2ตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะคล้ายกับไลจินมอนตรงที่ว่าเน้นต่อสู้ระยะประชิดนั่นเองท่าไม้ตายก็คือใช้ Critical Arm ในการฟาดฟันศัตรูนะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่าโจมตีประจำตัวของตัวมันเองนะมันจะสามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Mars Cyclone ครับ Mars Cyclone เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เอาไว้ยิงลมพายุโจมตีใส่ศัตรูนะครับซึ่งดูจากลักษณะการเขียนอธิบายแล้วน่าจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับถ้าเทียบกับไรจินมอนไรจินมอนมีท่าไม้ตายของตัวเองแต่ว่าต้องโจมตีในระยะประชิดนั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผมเรียกว่าจะเป็นร่างรวมของไอ้3ตัวเมื่อกี้ก็ได้นะครับตัวนี้คือไรเดนมอนครับผมไรเดนมอนก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบ machine ประเภทไวรัสนะครับซึ่งไรเดนมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่าง machine นะครับมีข้อมูลเนี่ยก็ระบุอย่างที่ผมบอกไปแหละว่ามันเกิดจากการรวมตัวกันของซุยจินมอนฟูจินมอนแล้วก็ไรจินมอนนะครับแต่ว่าร่างกายดูไม่ค่อยมีความเป็นเค้าโครงของไอ้3ตัวนั้นสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นดิจิมอนยานรบขนาดหนักนะครับแล้วก็มีพลังในการทำลายล้างที่มหาศาลอย่างแน่นอนนะครับมันจะแตกต่างจากตัวไรจินมอนตรงที่ว่ามันสามารถโจมตีเป็นระยะไกลได้แล้วก็มีพลังทำลายล้างที่สูงและมีความแม่นยำที่มหาศาลมากๆเลยนะครับแล้วก็ศัตรูที่เข้ามาประชิดตัวมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถมอบความเสียหายให้กับไรเดนมอนได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันมีเกราะที่มีพลังป้องกันสูงมากๆเลยนะครับซึ่งถ้ามองตรงนี้ก็น่าจะรู้นะซึ่งมือขวาของมันก็คือจะมีปืนนะครับไว้ยิงโจมตีระยะไกลแล้วก็มีมือซ้ายที่เป็นคล้ายๆมือที่เอาไว้บดขยี้ศัตรูได้นั่นเองนะท่าไม้ตายของไรเดนมอนก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันครับท่าแรกคือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าคิเรียนบลันครับผมคิเรียนบลันเนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เขาจะยิงพลังสายฟ้าออกจากร่างกายของเขานะครับซึ่งสายฟ้านั้นมีความรุนแรง 45,000 โวลต์ครับซึ่ง 45,000 โวลต์เนี่ยถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับพิกาจูที่เราเห็นในโปเกมอน <laughs> ถือว่าน้อยนะครับพิกาจูมันแสนโวลต์ไงแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเขียน 45,000 โวลต์เฉยๆนะไม่ได้แบบมีการใส่เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ากระแสไฟฟ้าขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีพลังโจมตีมากมายแค่ไหนนะครับแต่ถ้านับเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดมันก็คงโจมตีรุนแรงนั่นแหละนะครับส่วนที่ท่าไม้ตายหนึ่งนะครับผมทุกคนจะเห็นส่วนไหล่ของมันใช่ไหมครับอันนั้นก็คือจะมีปืน2กระบอกนะคือ2กระบอกนี้สามารถยิงท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Rising Sun นะครับผมท่าไม้ตายนี้จะมีลักษณะเป็นลำแสงทำลายล้างที่มีความร้อนสูงมากๆนะครับสามารถสังหารศัตรูได้ในพริบตาเลย ซึ่งเท่าที่เล่ามานะครับไรจินมอนซุยจินมอนฟูจินมอนแล้วก็ไรเดนมอนเนี่ยบทบาทของมันยังไม่ปรากฏในอนิเมะนะเท่าที่ผมเห็นนะครับแต่ว่ามันจะมีบทบาทอยู่ในของ Digimon World 3 นั่นเองนะมันก็เป็นศัตรูที่โผล่มาสู้แล้วแล้วก็สู้ไปนะครับถือว่ามีความเท่ในแบบของมันแต่ว่าข้อมูลที่เป็นเชิงลึกของ Digimon.net ที่เล่าให้เราฟังก็นั่นแหละครับผมก็เอามาบอกทุกคนตามนั้นครับผมจุดเด่นของพวกมันก็คือแค่ว่ามี part ที่เหมือนกับตัวของ Justimon เท่านั้นเองนะความสามารถในการต่อสู้ก็เล็กๆน้อยๆครับผมไม่ได้มีโปรไฟล์เชิงลึกอะไรขนาดนั้นแล้วก็ตัวไรเดนมอนอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเป็นร่างรวมของมันนะครับก็แข็งแกร่งขนาดไหนจะบอกเป็นรูปธรรมไม่ได้เท่ากับของยูกินะครับที่มันมีเรื่องของพลังโจมตีที่มากำกับด้วยนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเทพสายฟ้าเทพน้ำแล้วก็เทพลมนะครับแล้วก็ร่างรวมของพวกเขานะครับถ้าเกิดว่าพูดในภาษาของยูกิโอก็เหมือนกับเอาการ์ด8ใบมาคุยให้ฟังแต่ว่าถ้าพูดในภาษาของดิจิมอนก็คือเอาดิจิมอน8ตัวมาพูดคุยให้ฟังเนาะนะครับก็ถือว่าเอาข้อมูลมาปนๆกันคลิปมันจะได้ดูมีอะไรนิดนึงไม่ใช่แบบว่ามาเล่าเอฟเฟกต์ที่มันคล้ายๆกันข้อมูลที่มันสั้นๆของดิจิมอนอะไรพวกนี้สั้นๆมันก็จะแวบๆไปนะครับคือกะว่าจะทำคลิป short ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าข้อมูลก็ไม่พอที่จะทำภายใน1นาทีด้วยนะครับผมประมาณนี้นะถือว่าเป็นการเอาดิจิมอนกับยูกิโอมา collab กันในช่องผมนะครับแต่ว่าขอแถมทิ้งท้ายนิดนึงนะครับที่จริงเนี่ยเทพสายฟ้ากับเทพลมนะครับมันก็มีบทบาทอยู่ในโปเกมอนด้วยเหมือนกันนะครับที่เป็นโวโทรอสกับโทเนลอสใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันไม่มีเรื่องของเทพน้ำนะครับผมมันกลายเป็นเทพดินอย่างแลนโดลอสแทนนะครับก็เลยแบบว่าเอามาปนกันขนาดนั้นไม่ได้ครับก็ให้เป็นยูกิโอกับดิจิมอนตามที่บอกไปแล้วกันนะครับถ้าผู้ชมมีข้อมูลเสริมตรงไหนนะครับมีความคิดเห็นยังไงแสดงความคิดเห็นของยูกิโอฝั่งเดียวก็ได้แสดงความคิดเห็นของดิจิมอนฝั่งเดียวก็ได้หรือแสดงความคิดเห็นของทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมรู้จักพวกมันดีนะส่วนถ้าจะไม่แสดงความคิดเห็นนะครับดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ